ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ไม่ว่าจะเป็นเกม Slam Dunk Valorant หรือเกมอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ตูมเติมตังนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ ผม puppuppuan นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมNBA Infinite นะครับ ก็ก่อนจะมาอัดคลิปอะไรเนี่ย ผมได้มาทดลองเล่นแล้วนะครับ ก็คือเล่นไปเนี่ยจนเวล10แล้ว เล่นไปประมาณ 12 เกม หรือเปล่า น่าจะ 12 เกมนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ย ผมกะว่าจะอัดตั้งแต่แรกเลย แบบว่าเล่นแรงแล้วก็อัดใช่ไหม แต่แบบผมเล่นไปแล้วแบบรู้สึกว่าเจอผู้เล่น แรงแล้วแบบ ปวดหัวครับ ปวดหัวค่อนข้างปวดหัวเลย ก็เลยเล่นแบบว่ารอให้มันสักแรงประมาณเนี่ยแรงโกอะไรอย่างงี้ก่อน แล้วถึงจะเล่นนะครับ ตอนแรกกะว่าเป็นแรงนี้ แต่แบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะนานไป <laughs> ผมเลยแบบเอาสักแรงนี้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาลองอัดคลิปดูว่าแบบเราเจอผู้เล่นแบบไหนนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นตาแรกเลยของแรงนี้นะครับ ที่ผมจะเล่น ก็เดี๋ยวไปรับชม gameplay เลยดีกว่าครับ ตัวที่ผมใช้ก็เป็นสเตฟเคอรี่เนาะ เป็นแบบว่าตอนปี 2009 นะครับ อยากได้ตอนปี 2000 ในนี่อยู่หรอก แต่แบบ ยังไม่รู้วิธีหามันตัวมันเลย จากที่ผมลองเล่นก็ค่อนข้างเข้ามือครับตัวนี้ อาจจะเล่นแบบว่าขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าก็เพิ่งเล่นได้ 12 เกมครับ 12 เกม ยังไม่ค่อยรู้เรื่องระบบอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังแบบว่า
All of the players are ready.
เน้นเล่นแบบ gameplay มากกว่า
Get ready for the game to begin.
ครับ เรื่องระบบอะไรนี่ไม่ได้สนใจเลย
The offense is moving up the court. He passes. That was a successful first score of the game.
โล่ง รู้สึกแบบฝีมือนี่
Gordon finishes with a soft and easy dunk.
ความเป็น งานนี่รู้สึกแตก ต่างจาก <laughs> 2แรงที่ผ่านมาเลยนะครับ
Perfect step back move. Not a good shot. He forced that one up.
แต่ก็ยังรู้สึกแบบชอบไป
A first shot
ห
hits the rim.
ยอดใกล้ใกล้ห่วงแบบไม่ค่อยจะส่งกันนะ
Tap. Nice pick and roll. That dunk almost shattered the backboard.
เกมนี้ผมรู้สึกว่าการบล็อกอะไรเนี่ยแม่งค่อนข้างยากนิดนึง
Good ball movement makes scoring easy.
สวย
He passes. Nice rebound.
ส่งมา โอ้ช้าเกิน เอ้ย
Embiid blocks the shot.
ตั้งแต่เล่นมานี่เพิ่งเห็นบล็อกเลยนะ แม่งสนั่นเลยว่ะ
Embiid hits the shot for 2 points.
That quick crossover took the defender's ankle.
ทำไมเขาไม่ฉีกหน่อยวะ
Great pass. Embiid grabs the rebound.
แบบแม่งไปอัดกระจุกอยู่ใต้แป้นอะ <laughs>
That's a missed shot.
ดีไม่ได้เลย
There's only a few seconds remaining. Oh, he hijacked that shot. What a block. The offense is moving up the court.
ชูดได้ไหม ไม่ได้ ผมยังไม่รู้เลยตัวไหนชูด3แต้มได้บ้าง ตัวไหนทำอะไรได้บ้าง ส่งมาเถอะ
That was a successful pick and roll right there. Great.
คือผมโล่ง แบบโล่ง
Good ball movement makes scoring easy.
แบบโล่ งอ่ะ <laughs> แต่แบบไม่มีส่งอ่ะ แบบแม่งยังเน้นเล่นกันอยู่เลยอ่ะ
Oh, he hijacked that shot. What a block.
ไป เออ สวย
That's a missed shot.
เนี่ยดูดิ
Embiid blocks the shot. Perfect step back move. There's only a few seconds remaining. Gordon finishes with a soft
แบบถ้าเขาฉีกนี่ผมจะเล่นง่าย
and easy dunk.
มาก <laughs> แล้วแบบไม่ฉีกเลย เราเป็น point guard เราเป็น playmaker เราก็ต้องแบบว่านี่นะครับ
Great pass.
เอาไม่ลง
Not a good shot. He forced that one.
ดีได้ไหมไม่ได้
Oh, he hijacked that shot.
เอ้ย บล็อก
What a block. Nice pick and roll. A forced shot, and Embiid grabs the rebound.
หลีกไม่ได้จริงๆเลยทีมเรา อุ้ย
It hits the rim, but doesn't go in.
โอ้ กูโล่งแล้ว โอ้หงุดหงิดว่ะ เออ เอา
That's a missed shot.
โอ้ไม่ลง
Brook Lopez hits the shot for 2 points.
ดี จริง
George's mid-range shot is lethal.
ลง ฉีกหน่อยเถอะ ทำไมเขาไม่ค่อยฉีกกันนะ
Great pass. That was a successful pick and there's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon. Good ball movement makes scoring easy. The offense is moving up the court.
ชนะ จบ หรือว่าเราต้อง
That game went down to the wire.
ขึ้นไปสูงกว่านี้วะ <laughs> โอเค โอ้โห พีจี3คน มันเล่น PF ไม่เป็นเว้ย เล่น C ไม่เป็นเว้ย <laughs> ก็ก่อนจะเริ่มเกมที่2ผมได้ลองปรับตั้งค่าพวก FPS แล้วก็กราฟิก พวกกราฟิกนะครับ ก็น่าจะชัดขึ้นเยอะเลย แล้วก็ลื่นด้วยนะครับ ลืมเลยว่าต้องตั้งค่านี้ด้วย เล่นมาตั้ง10กว่าเกมเพิ่งมาตั้งค่า ไอเราก็ลืม ก็ดูตอนแรกก็ดูแบบ เอ้ยทำไมมันดู หน่วงๆทำไมมันไอ้นี่จัง เดี๋ยวลองเกมนี้
Players,
โอ้โห
get ready for tip-off.
ภาพ สวยจัด
The offense is moving up the court. That was a successful pick and roll right there. Great pass.
ไม่ลงนะจ๊ะ
A forced shot, and Brook Lopez grabs the rebound.
ไม่ลง
Not a good shot. He forced that one.
ฉีกหน่อยเถอะ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
ไม่เขาชอบเดิน กระจุกกันจัง
Great pass.
แต่เกมนี้รู้สึกว่าเล่นไป
Nice pick and roll.
แทบจะบอลไม่ลั่นเลย
He grabs the rebound with ease.
แบบส่งเรื่อง การส่งอ่ะแบบ ลั่นน้อยมาก
Tatum hits the shot for 2 points.
ตัวละครเราจะแบบทำไมกันไม่ได้ทำไมมึงทำอะไรอยู่ เนี่ยดูดิแบบ เออ เ อ้า
It hits the rim, but doesn't go in.
โอ้
A dunk from Jonathan Isaac.
โอ้ ไอ้สัส
2 points.
สับแต่ไม่ลงลงลงโอ้ เซฟเคอรี่กู ตัวจริงปะนี่ จ้วงดีจ้วง จ้วง เนี่ยเดินดุ่มๆไปเลย
A forced shot, and Jonathan Isaac grabs the rebound.
ส่ ง ส่งโอ้
He passes.
ย มันขัดใจตรงนี้แหละ
George's mid-range shot is lethal. That was a successful pick and roll right there. Not a good shot. He forced that one.
โอ้โห
Paul George with a big-time three-point shot. The offense is moving up the court.
แต่อยู่ก่อน
He steps back to create space.
จ้วงจ้วงไม่ติดเลย
That's a missed shot.
ไม่ลง ส่งเธอโอ้ยเขาโล่งแล้วเต็ง
Great pass. That three-pointer landed like a bomb.
<laughs> เต็งเขา โล่งแล้ว
That's a big-time steal right there.
ได้ไหมไม่ได้
A forced shot, and Brook Lopez grabs the rebound. Brook Lopez hits the shot for 2 points. Nice pick and roll. Great pass.
เอ้ยยิงได้เหรอ
That shot was off the mark.
<laughs> คือผมไม่รู้นะว่าตัวไหนยิงสามแต้มอะไรได้บ้าง ลงวะเนี่ย
That's a missed shot. Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
เออเพราะว่าบาง center บางตัวรู้สึกว่าจะยิงสามได้ด้วยนะครับ
It hits the rim, but does. Brook Lopez grabs the rebound.
ไม่แพ้ ได้นะ
Took the contact,
โอ้มันลงกูไม่ลง
still made the basket. That was a successful pick and roll right there. Great pass.
นี่ไงโล่งเขียวปัด
That three-pointer landed like a bomb. He makes a quick step and blows by the defender.
โอ้ยโอ้ ย โอ้ย เอ้า
There's only a few seconds. Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานำอยู่ นี่ไงลงไหม โอ้
That's a missed shot. Jonathan Isaac grabs. What a great save!
โอเคก็จบไปแล้วครับ gameplay ก็ยังรู้สึกว่า คือ rank เนี่ยผมยังไม่ได้สูงใช่ไหมผมยัง rank Gold อยู่ มันทำให้ การเล่นเพื่อนร่วมทีมหรือแบบฝั่งตรงข้ามมันยังดูแบบ ไม่ตึงไม่ยังไม่ค่อยแบบสนุกเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะต้องแบบเล่นให้มันถึง rank Star อะไรพวกนี้แบบ rank แบบสูงขึ้นกว่านี้ครับอาจจะแบบเพราะว่า rank เกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ จากตอนแรก rookie เนี่ยก็จะมี rank Silver rank Gold อะไรอย่างงี้แบบ rank Star อะไรแบบเยอะมากคือตอนเนี้ย มี Legend มีอะไร Hall of Fame อีก ผม แบบยัง rank กากๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะแบบค่อยๆเล่นไปเอาให้ถึงแบบ rank Star แล้วก็เดี๋ยวจะมาทดลองลองเล่นอัดคลิปให้ดูอีกว่า มันตึงไหมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับ อันนี้ก็เอา rank นี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมก็เล่นมา 10 กว่าเกมนะครับกว่าจะมาถึง rank นี้ <laughs> ใช้เวลาก็2 ชั่วโมงได้อยู่นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น gameplay ก็เดี๋ยวจะไปหาดูคลิปคนอื่น ผมก็จะไปหาดูคลิปคนอื่นนะครับ ศึกษาแบบ ระบบ เนี่ย เดี๋ยวจะมีระบบโค้ดอีกทัเวล12ใช่ไหมมีแบบ เรื่องตัวละคร เรื่อง skill ผมก็ยังกดมั่วๆอยู่ครับ ยังไม่ค่อยรู้ skill เท่าไหร่นะครับ ก็รู้แหละว่าตัวผมที่ผมเล่นเนี่ยแม่งถ้าเป็นเรื่องตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่ากาก คือตัวดีๆผมก็มีนะครับตัวดีๆที่ผมดูเนี่ย อย่างอันนี้ก็สามารถยิง3ได้เป็นเซนเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่า3แต้มก็สูง แต่แบบ เรามัน ความชอบส่วนตัวนะครับความชอบส่วนตัว ก็เลยผมตั้งใจจะปั้นตัวนี้ให้มันสุดๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตัวเล่น นี่ความชอบเลย ส่วนใครที่อยากเล่นตัวไหนชอบตัวไหนก็เล่นไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ก็จะพยายามเล่นให้มันขึ้นไปแรงสูงๆนะครับ ไว้เจอกัน gameplay คราวหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะนำมารับฟังแล้วก็ไปใช้ด้วย ไว้เจอกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ